สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เข้าแฟลชไดรฟ์ แบบบ่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ใช้แค่ OTG ตัวนี้ตัวเดียว ตัวน้อยๆนะ ซื้อมาจากร้าน 20 บาท มาเบิ่งกันว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ นี่แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์มันมีอยู่หลายตัว มันบ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังเพราะว่ามัน คอมมันฮ้างแล้วมันก็เลยบ่ได้ ใช้ คอมฮ้างแล้วมีโทรศัพท์แล้วก็ ใช้เมมใช้หยังแทนบัดนี้แฟลชไดรฟ์มันหลายก็สิได้ต้องเอามากลับมาใช้งาน ใช้กับสาย OTG USB OTG บ่แม่นสายมันเป็น USB วิธีใช้ก็ บ่ยากครับ เอาแฟลชไดรฟ์เสียบ เข้ากับก้น ของไอ้ USB OTG นะ จุ๊บเสียบเข้าไปแล้วก็ เอาโทรศัพท์ขึ้นมา เสียบเข้าไปตรงหูชาร์จนะครับ เอาเสียบบ่เข้า เอาเสียบได้เลยวะ เข้าแล้วครับเสียบแล้ว เสียบเข้าไปตอนแรกมันยังสิบ่เห็นอิหยังขึ้นมาเราต้องเข้าไปหม้องตั้งค่าก่อน แล้วก็เลื่อนหาคำว่า OTG นี่อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ ปั๊บ มันก็ที่บอกว่าเปิดใช้ OTG เราก็เปิดเลยครับ พอจะเปิดแล้ว ไฟตรงแฟลชไดรฟ์มันก็สิหุ่ง พอไฟหุ่งขึ้นมาแล้ว OTG เริ่มทำงานแล้วแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องแล้ว เรากดย้อนกลับ เราไปเบิ่งอันตรงจัดการไฟเลยครับ นี่ตรงนี้ แล้วเราก็กดทุกไฟ เราจะเห็น OTG อยู่ตรงนี้ เราก็เข้าไปเบิ่ง OTG มี 3.6 กิกะไบต์ กดเข้าไปเบิ่ง เปิดเบิ่งข้างในมีอิหยังอยู่ถ้าเราบ่ต้องการ ข้อมูลเก่าอยู่ในแฟลชไดรฟ์เราก็ลบทิ้ม Format OTG ได้เลย ถ้าเรา อยากเก็บไว้เราก็บ่ต้องลบเราก็ เติมเพิ่มเพลงเพิ่มหยังลงไปได้วิดีโอรูปภาพอิหยังก็ช่าง ผมสิเฮ็ดอัน เอาวิดีโอลงไปใส่ OTG ลองเบิ่งจาก วิดีโอลองเบิ่ง วิดีโอ นี้ วิดีโอนี้ลองเบิ่ง คัดลอก OTG เปิด วาง ไปแล้วครับกำลังคัดลอกเนาะ ที่สังเกตว่าไฟตรงแฟลชไดรฟ์มันที่แมบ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 อยู่ มันที่ติดอยู่ เสร็จแล้วครับ วิดีโอที่คัดลอกเข้ามา เปิดเบิ่ง เอาก็เปลี่ยนอันนี้วะ เอาไหม OTG โทรศัพท์อยู่นี่ใช้ vivo บ่รู้ว่ายี่ห้ออื่นมันมี OTG บ่ ลองหาเบิ่งก่อน ข้อมูลที่ถ่ายมาจากโทรศัพท์ มาเข้า OTG ส่ำนี้ก็ โอนถ่ายข้อมูลได้ง่ายครับบ่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ หาซื้อตามร้าน20 บาท บ่แพง ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ